ครับวันนี้เราก็จะมาคุยในหัวข้อใหม่ ที่เกี่ยวกับพวกมิติต่างๆนะครับ ทีนี้คำว่ามิติเนี่ย มัน มีหลายความหมาย นะฮะ เอาอันง่ายๆความหมายทั่วไปก่อนนะฮะ <coughs> ความหมายทั่วไปเวลาเราพูดเกี่ยวกับคำว่ามิติเนี่ย มันมักจะหมายถึงเรื่องมุมมองนะ อย่างเช่นว่านะคุณ <coughs> มอง ในแง่ของภูมิศาสตร์ เขาก็เรียกว่ามิติทางด้านภูมิศาสตร์ คุณมองในแง่ของอะไรอ่ะวิทยาศาสตร์มันก็เป็นมิติทางวิทยาศาสตร์ หรือมิติทางกายภาพมิติทางจิตวิญญาณอะไรเงี้ยคือแง่มุมมองในการมองทั้งหลายแหล่ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่ามิติซึ่งมิติเนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า dimensions นะถ้ามีหลายๆมิติก็เติม s นะถ้าเป็น singular เอกพจน์ก็ไม่มี s <coughs> อันนี้คือความหมายแบบทั่วๆไป อันที่สอง ก็คือความหมายในทางฟิสิกส์นะครับ ในทางฟิสิกส์เนี่ย คำว่ามิติเนี่ย เขาให้หมายถึง รูปแบบ หรือรูปลักษณะทั้งหลายแหล่ ที่ สามารถดำรงอยู่ได้ในโลกนี้ในจักรวาลทั้งหลายแหล่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ก่อตัวขึ้นเป็นรูปเป็นร่าง นะลักษณะของรูปของร่างนะซึ่งอันนี้วิธีการให้คำจำกัดความก็คือเขาจะใช้หลักเรื่องจุด นะ เป็นเรื่องคำ จำกัดความ อย่างเช่นแค่หนึ่งจุดเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันมองไปแล้วเนี่ย มันไม่มีซ้ายไม่มีขวาไม่มีบนไม่มีล่างไม่มีอะไรเลยแค่จุดจุดเดียวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า มิติศูนย์ <laughs> นะก็คือ ไม่มี dimension zero เขาเรียกว่า zero dimension นะฮะคือไม่มีมิติใดๆถ้ามันเป็นแค่จุด นะ แต่ถ้ามันเริ่มตั้งแต่2จุดขึ้นไป เริ่มตั้งแต่2จุดขึ้นไป นะ แล้วเราก็เชื่อม2จุดนี้เข้าด้วยกัน มันก็เลยกลายเป็นเส้นตรง นะฮะ ไอ้อย่างเงี้ยเริ่มมีมิติเกิดขึ้นละ เพราะมิติที่หนึ่งเนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ว่าประกอบไปด้วย2จุด แล้วก็ลากเส้นเพื่อเชื่อม2จุดนี้เข้าด้วยกัน มันก็จะเกิดมิติขึ้นมานะคือรูปร่างนั่นเองอะนะรูปร่างอันนี้เป็นรูปร่างที่ไปในทางเดียวในทางเดียว นะฮะหมายความว่ามีการเดินหน้า แล้วจะถอยหลังกลับก็ได้ก็ถอยหลังกลับ แต่มันไม่มีมิติคือไม่มีมุมมองของทางด้านข้างบนข้างล่าง นะอะไรเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นในทางฟิสิกส์เนี่ยเขาก็อยากจะรู้ว่า ในโลกนี้ในจักรวาลนี้ในอวกาศอันว่างว่างเปล่าเนี่ย วัตถุต่างๆเอ่ยสสารเอ่ยพลังงานเอ่ยเนี่ยเขาจะดำรงอยู่ในมิติที่มันเป็นรูปเป็นร่างอะไรได้บ้าง นะ เขาก็เลยคิดค้นคว้าสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยก็คือเริ่มมิติที่หนึ่งแล้วล่ะว่ามีตั้งแต่2จุด มิติถัดๆไป ก็จะเป็นการ double ก็คือเพิ่มจุด จากมิติก่อนหน้านั้น นะ เพราะฉะนั้น พอถึงมิติที่นี่อะไรนี่มิติที่หนึ่งใช่ไหม เพราะมิติที่หนึ่งมันก็เป็นแค่ระนาบเดียวเส้นตรงถ้าคุณอยากจะเอามิติที่สอง นะมันก็ต้องมีอะไรอ่ะ จาก2จุดมันก็เป็นอะไรอ่ะเป็น4จุดใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้น คุณลากขึ้นมามันก็จะมีกว้างคูณยาวใช่ไหม มีกว้าง มียาว อย่างนี้ก็คือเริ่มเป็นมิติที่2ประกอบไปด้วย4จุดเข้าด้วยกัน นะ ส่วนมิติที่3ก็อีกแหละทุกอย่างเบิ้ลเข้าไป จาก4จุดก็เป็น8จุดนะฮะเพราะฉะนั้นมันเลยเพิ่มความลึกเข้าไปด้วยนะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้น เพิ่มอีก4จุดนะฮะเข้าไป นะ คุณก็จะเห็นความลึก แล้วการเชื่อมจุดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่าอะไรมันไม่จำเป็นต้องอยู่ในลักษณะอย่างนี้เท่านั้นคือจุดเนี่ยคุณจะวางอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ได้อย่างไอ้นี่มันเท่าไหร่ละ จาก4เป็น8แล้วใช่ไหม8จุดอย่างเงี้ยคุณจะทำเป็นอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็คือ4จุดใช่ไหมแล้วอย่างนี้ก็ได้ ก็นี่ก็อีก4จุด แล้วคุณก็เชื่อมระหว่างจุดที่เหลือเข้าด้วยกันอย่างนี้ก็ได้ นะ นี่ก็เป็นอีกรูปทรงหนึ่ง นะ ซึ่งประกอบไปด้วย8จุดแล้วก็เชื่อมระหว่างจุดเข้าด้วยกันตัวจุดเนี่ยคุณจะวางยังไงก็ได้ นะเหนือใต้ออกตกอะไรวางอีท่าไหนก็ได้แต่ขอให้คุณเชื่อมเส้นตรง นะในระหว่างจุดให้มันครบ ถ้วนของมันล้อมรอบให้มันครบถ้วน นั่นแหละมันจะเกิดมิติขึ้นมานะ อันนี้เราเรียกมิติอันนี้ว่าเป็นมิติในทางฟิสิกส์ เพื่อกำหนดรูปร่างลักษณะ ที่มันอยู่ในโลกในจักรวาลในอวกาศอันว่างๆอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย นะจะได้ดูว่ามันเป็นรูปทรงอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรนะอะไรบ้างนะพวกนี้ อันนี้เราเรียกว่ามิติในทางฟิสิกส์ นะ ส่วนมิติอีกความหมายหนึ่งก็คือ ความหมายในทางจิตนะฮะ มิติความหมายในทางจิต เพราะมิติในความหมายในทางจิตไม่เกี่ยวอะไรกับรูปทรงรูปร่างในทางฟิสิกส์อย่างนี้ แต่มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ มันเกี่ยวกับคุณภาพ นะฮะ คุณภาพของจิต ของแต่ละบุคคล นะฮะซึ่งมีคุณภาพหรือมีคุณสมบัติ ไม่เหมือนกัน เราจะมาลองดูยกตัวอย่างให้ง่ายแล้วกันนะ อย่างคำว่าจิตเนี่ยนะจิตเนี่ย แปลว่าอะไรก่อน ผู้ที่ศึกษามาในทางพุทธศาสนาก็จะเข้าใจว่า จิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ต้องแกะให้ดีๆนะความจริงถ้าเราแกะพวกนี้เป็นเนี่ย จะทำให้เราเข้าถึง อะไรการหลุดพ้นนิพพานเนี่ยพวกนี้เร็วเร็วขึ้นเยอะเลย นะ พระพุทธองค์บอกว่าจิตก็คืออะไรอ่ะ ธรรมชาติ เพราะฉะนั้น มันเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งธรรมชาติคืออะไรอ่ะ ธรรมชาติก็มันสิ่งที่มันดำรงอยู่แล้วในธรรมชาติมันมีของมันโดยธรรมชาติมีตามเหตุตามปัจจัยของมันเหตุปัจจัยเกิด ก่อให้มันมีขึ้นมันก็มีขึ้น เหตุปัจจัยมันไม่มีไม่ก่อให้มันมีขึ้นมันก็ไม่เกิดขึ้นใช่ไหม เหตุปัจจัยมันดับไอ้สิ่งที่มีอยู่แล้วมันก็ดับอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกกฎอันนี้ว่ากฎแห่งอิทัปปัจจยตา นะซึ่งเป็นกฎอันลือลั่นที่อะไรอะที่นักวิทยาศาสตร์ทึ่งมากว่าพระพุทธองค์รู้ได้ยังไง นะ อิทัปปัจจยตา ที่บอกว่าเพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมีหรือว่าสิ่งนั้นจึงมี อันแสดงให้เห็นว่า ไม่มีสิ่งใดๆในโลก ในจักรวาลหรือในอวกาศนั้นว่างว่างเปล่า มันจะเกิดขึ้นโดดโดดด้วยตัวของมันเองโดดโดดไม่ได้ นะ มันจะต้องอิงอาศัยอย่างน้อยที่สุดก็อีกสิ่งหนึ่ง บางอย่างอาจจะต้องอิงอาศัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง